อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ เพื่อนมัธยรักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้งหนึ่ง ช่องครูโด่ง Coin นะครับ นอกจากเป็นช่องที่บางครั้งครูโด่งมีการประกาศรับซื้อเหรียญกษาปณ์นะครับ ครูโด่งก็จะนำข้อมูลที่มีอยู่ในกลุ่มของนักสะสมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะเหรียญหรือว่าพศเหรียญนะครับ ที่มีราคาเกินหน้าเหรียญ บางเหรียญหลักร้อย บางเหรียญหลักพัน บางเหรียญก็หลักหมื่นหลักแสน ครูโด่งก็จะนำข้อมูลนั้นๆ เข้ามาพูดมาคุยมาแบ่งปันความรู้ให้กับคนที่เป็น เอฟ ซี นะครับ โดยเฉพาะหลายๆคนนะครับ ครูโด่งเชื่อว่านะครับ มีเงินผ่านมือหรือว่าหลายๆคนมีเหรียญกษาปณ์เก็บเอาไว้เยอะ และไม่ทราบว่าเหรียญแบบนั้นมีราคามูลค่านะครับ ช่องครูโด่ง Coin ก็จะนำข้อมูลนั้นๆเข้ามาพูดมาคุยกัน คลิปนี้ อี พี นี้นะครับ ครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญสิบบาท ซึ่งเป็นเหรียญสิบบาทที่ระลึกอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ต้องบอกว่าเหรียญนี้ครูโด่งก็เพิ่งทราบข้อมูลมาไม่นานมานี้เอง เหรียญนี้จะมีมูลค่าสูง หนึ่งร้อยห้าสิบบาท จนถึง สองแสน บาท หรือว่าเกิน สองแสน บาทเลย ก็ได้ ลองลองเข้ามาดูนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ครูโด่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ เดี๋ยวลองเข้ามาดูนะครับ สำหรับเหรียญสิบบาทที่ครูโด่งจะมาพูดถึงนะครับ จะเป็นเหรียญสิบบาทที่ระลึก นี่ครับผมด้านหน้าก็จะเป็นในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ผิดพระพักตร์ไปทางเบื้องขวาแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นเหรียญสิบบาท การประชุมผู้นำเศรษฐกิจเอเปกนะครับ ครั้งที่สิบเอ็ด ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เหรียญสิบบาท การประชุมผู้นำเศรษฐกิจเอเปกนะครับ ผลิตมา หนึ่งล้านเหรียญ แต่ปัจจุบันเนี่ยอยู่ในประเทศไทยเนี่ยไม่ถึง หนึ่งล้านเหรียญแน่นอน เนื่องจากว่าช่วงที่มีการประชุมนะครับ ก็นำเหรียญนี้ออกไปจำออกไปแจกจ่ายให้กับผู้เข้ามาร่วมประชุม เพราะฉะนั้นเหรียญนี้จึงมีราคาสูงนะครับ สมัยก่อนที่ครูโด่งเริ่มเก็บสะสมนะครับ เหรียญนี้จะมีมูลค่าสูงนะครับ บางเหรียญช่วงใหม่ๆนะครับ ปี ห้าเก้า เหรียญหนึ่งสามร้อยบาท สามร้อยห้าสิบ บาทเลยสำหรับเหรียญเอเปกนะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อย ลำ ลำดับต้นๆนะครับ หนึ่งล้านเหรียญเนี่ยถือว่าเป็นลำดับต้นๆ เหรียญนี้ปัจจุบันราคาที่เล่นกันนะครับ ก็เฉลี่ยแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท นี่ครับผมแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยสภาวะปกติแบบนี้ออกมาแบบนี้เลยนะครับ เนี่ย นี่ สวยๆแบบนี้ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย บาทเท่านั้นเอง แต่มีเหรียญอีกหนึ่งประเภทนะครับ ที่มีราคาสูงถึง สองแสน บาท ซึ่งเป็นเหรียญเอเปกเช่นเดียวกัน ดูให้ดีนะครับ ดูนี่นะครับ นี่คือเหรียญ สิบ บาทการประชุมผู้นำเศรษฐกิจเอเปก ที่เป็นเนื้อทองคำ เนื้อทองคำนะครับ ก็มีการผลิตออกมา ต้องบอกว่าครูโด่งก็เพิ่งทราบข้อมูลมา เร็วๆนี้เอง ยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ อาจารย์อนนบแก้วปทุมทิพย์ ท่านถือว่าเป็นอาจารย์ เป็นนักสะสมลำดับต้นๆของประเทศไทยนะครับ ท่านได้แบ่งปันข้อมูลว่าเหรียญแบบนี้ก็มีการผลิตเข้ามาจริง ครูโด่ง ช่วงแรกๆที่เริ่มสะสมใหม่ก็ยังไม่คิดว่าจะมีเหรียญทองคำอะไรออกมามากมายแบบนี้ วันนี้ก็เลยนำมาให้ชมนะครับ สำหรับเหรียญเอเปกครูโด่งก็แนะนำนะครับ ผลิตออกมาเพียงแค่หนึ่งล้านเหรียญและอยู่ในประเทศไทยไม่ถึง ใครมีไม่ใช่พ่อค้าก็อยากให้เก็บเอาไว้นะครับ เพราะว่าอีกหน่อยรุ่นลูกรุ่นหลานเราก็ ถ้าอยากจะได้ อยากจะเก็บดีไม่ดีอาจจะต้องไปซื้อถึงต่างประเทศเลย ส่วนเหรียญทองคำที่ผลิตออกมานี่คาดว่าน่าจะจ่ายแลกให้บุคคลสำคัญเช่นเดียวกัน ปัจจุบันราคายังไม่มีการซื้อขายนะครับ เพราะว่าคนเก็บก็คือเก็บ ก็น่าจะไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน สองแสน ก็น่าจะอยู่ประมาณนี้ เพราะว่า น้ำหนักก็เกือบหนึ่งบาทเนาะ ก็ลองลองดูนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลที่ครูโด่งจะมาพูดมาคุยสำหรับวันนี้ วันนี้หวังว่าเป็นประโยชน์นะครับ ง่ายๆ สวัสดีขอบคุณครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
Falling stars, but still I see you. Sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest part. Swimming in this deep, deep blue.